เกมนี้วินวอลครับเราเล่นคิลเลอร์ก่อนเมื่อกี้เขาเล่นคิลเลอร์ก่อนแล้วเราต่อด้วยคิลเลอร์เลยผมว่าใจมันมานะเอกแตบครับไอเบนเล่นวินวอลเอกแตบเอกแตบอเบนเล่นสองตัวเลยลินมันก็เล่นนะ ไล่เห็นสามเห็นตรงนี้อีกเห็นตรงนี้อีกเห็นตรงนี้อีกอ๋อตันตู้ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไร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 ไปเคียย์ไม้ก่อนอีอะไรเนี่ยให้กำลังใจทีมครับขอบคุณครับขอบคุณโดเน่ครับนี่ไงลุงรู้จักว่าซัมมาปะรู้จักว่าซัมปะงงอะไรอะอะไรคือซัมขอบคุณน่านติดโดเนทครับ ซัมตีไปเลยแค่นั้นง่ายดีเชิงมัตฐานปันเสร็จผมว่าปันเ็จอะโอกาสชนะสูงรอดยากครับรอดยากถ้าปันเสร็จโอกาสชนะสูง <c oughs> <c oughs> ไปก่อนเลยหนึ่งทีช่วยแล้วเหรอกลับไหมกลับไหมอย่างนี้ แขวะเลยว่ะแล้วไปเครื่องซ้ายบนเหรอเข่าขาวแล้วไปเครื่องถูกด้วยครับเห็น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 ในนี่เครื่องด้วยเห็นว่าเครื่องแตกด้วยขอต้องกรุบขอต้องกรุบอะไรเห็นดิแล้วเห็นนะดิเอ๊ะแตกกูเห็นนะดิเห็นนะดิเจ็บสามเจ็บสองคแขวนหนึ่งไม่ดีไม่ดี ถ้าอย่างเงี้ยไม่ดีไม่ดีกูไปกูไปกูได้กูไปกูได้กูไปเลยจ้ามาถูกไหมมาถูกไหมมาถูกไหมเครื่องยังไม่ได้ปั่นครับ likely probably seeing him resetting knows be secure maybe the second stage he they're to as n เจ้าตกเฟดครับเจ้าตกเฟดเจ้าตกเฟดเจ้าตกเฟดแล้วมุมบล็อกได้ด้วยนะต้องมาสองมาคนเดียวเถิดยากครับมาคนเดียวเถิดยากมุมบล็อกได้ด้วยมุมบล็อกได้อยู่อ่าเฝ้าครับเขาตกเฟดก่อนครับเดี๋ยวออกมาป่วน น่าจะไม่มาแล้วครับตกเฟสแน่ครับอย่างนี้ไอเชกออ้าแล้วเจอคนเจมบลอกหน้าไม้ไว้นะจ้าบกวอกไว้ไว้จ้าเขาบล็อกหน้าไม้จ้าน้องเ <c oughs> ขาบล็อกหน้าไม้จ้าน้อง <c oughs> ตีนอนกันหน่อยเ <c oughs> ขาไม่นอนครับอุ้มเลยละกันกูมีอยู่สิบันมันติมสิบอ่ะ กลับไปซ้ำครับกลับไปซ้ำกลับไปซ้ำอะไรล่ะเอามึงเจ็บก่อนหนึ่งทีน้องเอามึงเจ็บก่อนหนึ่งทีน้องมึงช่วยไม่ได้เหมือนกันน่ะน้องเอามึงเจ็บหนึ่งทีก่อนเหมือนกันน่นน้องจัดเขาไปก่อนหนึ่งทีน้อง เอาเครื่องติดอะดีรู้วดีว่าอยู่ไหนอีกคนหนึ่งเจ็บด้วยอะดีอะไรนองเอตัก็มีเชิงเอต่ก็มีเชิงเป็นเรื่องแล้วไง <it S 2> <nah> รอคนเหมือนหาคน,าคนมาช่วยครับหา <'m> ไปช่วยแล้ว,ช,ว,ลวช่วยแล้วช่วยแล้วครับไม่เป็นไรคือไม่ได้ปั่นครับอย่างนี้คือไม่ได้ปัน่นซ้ำตายซ้ำเข้า,าตายครับอย่างงี้ถ้าอย่างงี้ซ้ำเข้าตายบล็อกไว้บล็อกไว้ตัดเข้าไปยังไงน้อง <c oughs> อืนน <c oughs> อยังไงน้องอุ้มก่อนบินบล็อกไม่มีแทงหลังครับน้อง,งและเจ็บหมดพพไม่กล้าปัน่นไม่กล้าปั่น แล้วตายหนึ่งเหลือสี่เครื่องเป็นเรื่องรัาน้องเูาบอกเลยตายหนึ่งเหลือสีเครื่องเป็นเรื่องรัาน้องหาไหมขอมแมพอีกฝั่งหนึ่งไอ้เหี้ยเขายีกฝั่งหนึ่งปะหูแม่งหาพิษฟัง แค่ป no, no. no. like ัญหาพิษฟังกอไม่กุ yeah. ๊บไม่กุ okay. ๊บอ so ีกฝั่งหนึ่งว่ะน่าเจอนะน่าจะเจอนะอ่าเขาดักหน้าไงไม่ต้องบล็อกเดี๋ยวได้บล็อกน้องเดี๋ยวได้บล็อกน้องชายไม้มันไม่มีอะ็กครับน้องชายาบมันไม่มีอะ็กครับน้องชายรู้จักหรือเปล่าครับ ไอ้เครื่อมันทำโจทย์ดีมากนะตายสี่สี่เครื่องอ่ะผมบอกก่อนเห็นเหมือนเห็นด้วยครับเหมือนเห็นเหมือนเห็นปะเมื่อกี้มันทำโจทย์ไว้ดีมากนะเนี่ยไอเบสถ้าเก็บสี่สี่เครื่องเนี่ยโคตรโหดอ่ะมันหาไม่เจอว่ะมันที้มันไม่ได้ไปเครื่องที่ปัดว่ะ Yeah, 4K, anything like that 4K freeze it's very, it's almost impossible, like it's very, it's actually close to impossible, so I'm having to go around that so doesn't get the down slug maybe not. just only a it's เตาขาวครับเตาขาวครับแ้วไปถูกเครื่องครับช่วยเลยครับให้ช่วยเลยไม่เป็นไรไปถูกเครื่องก็ได้ขอแค่ไปถูกเครื่องก็พอถ้าช่วยไม่เป็นไรเออแค่ไปถูกเครื่องพอช่วยไม่เป็นไรครับเขาตู้ไอ้เหีย เอาล็อกล็อกล็อกเฉยยี่หูแคตินก็กระโดดออกมาแล้วล่ะน้องสอข่าวคุมคุมเลยคุมครม โอ้โหเจ็ดแม่มึงเจอไอ้เบสมึงแฮกแมพแล้วเนี่ยไอ้สอดมึงแฮกแมพแล้วเล่นแบบเนี้ยน้องมึงแฮกแมพหรือเปล่าเปิดกรอบหรือเปล่าครับโอ้โหแม่งโอดวายเฮียร์มินบล็อกอะ นักเขามาเอามึงไะมึงรู้ตัวป่าว่าเขามาเอามึงอ่ะมึงรู้ตัวเป่าน้องมึงรู้ตัวป่าว่าเขามาเอามึงอ่ะฮะมึงรู้ตัวหรือเปล่าสวยคร่ะ เห็นเหรออ๋อเป็นตัวเป็นตอนเขาเรียกว่าเป็นตัวเป็นต่อนอย่างเงี้ยเขาเรียกว่าเป็นตัวเป็นต่อนนะเดยเขาเรียกว่าเป็นตัวเป็นต่อนนะดีเป็นตัวเป็นต่อน จะไม่ให้เครื่องเสร็จครับจะไม่ให้เครื่องเสร็จจะไม่ให้เครื่องเสร็จพับเดียน้องวันฟ้าพับเถอะไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรไปไหนต่อหลังจากนี้ ไม่ใหญ่เครื่องเสร็จครับเอาเขาอยู่นี่ดิเข,ข้าตู้เหรอไม่เข้าไปเก็บอีกคนนี้โอ้ยวันเจียบนี่แม่งเล่นดีจริง โอ้โหลอยเลือดตอนผมซ้อมอะตอนผมซ้อมวินบอกไก่เบสอะรอดเกมเดียวครับเอ้ยปั่นเครื่องรอดเกมเดียวนอกนั้นจะตายสี่หน yes> ึ่งเครื่องตายสี่หนึ่งเครื่องแทบทุกเกมครับไปหนหนงทุกเกมเวลาซ้อมวินบอกกับมันอะตอนซ้อมกับมันอะจะตายสี่แทรอดเกมเดียวครับนอกกนั้นตายสี่ทุกเกมครับ ตายสี่เหลือหนึ่งเครื่องตายสี่เหลือหนึ่งเครื่องทุกเกมเฮียเก็บสี่สี่เครื่องทุกคนวินบล็อกอะโหดจริงโอเคเรามีโอกาสขึ้นนำหนึ่งศูนย์นะครับเรามีโอกาสขึ้นนำหนึ่งศูนย์จากวินบลอกเดี๋ยวดูเซอร์เราเซอร์เราปั่นแค่สองเครื่องก็ชนะแล้วนะครับต่อให้ตายสี่ก็เถอะแต่เซอร์เราปั่นแค่หนึ่งเครื่องเราวินนะเกมแรกมีโอกาสชนะสูงมากสำหรับวินบลอกนะตัวนี้เราพลิกมา เขาพลิกไบต์มาเสมอแต่เราพลิกวินบล็อกมาเราชนะโอกาสชนะสูงไม่ใช่ยังไม่ชนะแต่โอกาสชนะสูงมากเราแค่ปั่นสองเครื่องครับไม่ต้องอะไรเลยปั่นให้ได้แค่สองเครื่องพอจบเลยเดี๋ยวรอดูเซอร์เรามาแล้วรุยต่อเดี๋ยวดูเซอร์เราครับดูเซอร์เรามาผมมาแล้วเสียงมายังเสียงมายังครับทุกคนเดี๋วดูเซอร์เราครับ เจอครับพับดิส่วนบ็อกเลยดิพับไม่ได้โอ้โหจะตันตู้เขาหน้าจะทิ้งหรือเปล่าครับขอบคุณครับหนุ่มโดเนีโซโซครับ break it. อีกคนหนึ่งได้ปั่นพอครับอีกคนหนึ่งได้ปั่นพอถ้าจะไปหาเครื่องอค่ามันหน่อยน่าจะมีไม้แต่เขาทันหรือเปล่า พับเลยสวยสองคนกุ๊ปอีกคนนึงได้ปั่นครับโหช็อตโดดตู้เมื่อกี้เสียดายมาหาบ้านฟ้าบ้านฟ้ามีไม้ได้เซฟครับบ้านฟ้ามีไม้ได้เซฟบ้านฟ้ามีไม้ได้เซฟอยู่อ่าแล้วไม่มีก้านหน้าต่างด้วยประเด็นประเด็นคือไม่มีก้นหน้าต่างด้วย ประเด็นคือไม่มีการหน้าต่างด้วยบันเทิงในงานนี้โโอ้หมันชิวเลยบ้านฟ้ามันปั่นชิวเลยไม่มีการหน้าต่างอ่าเข้าเซฟครับสวยบ้านฟ้าน่าจะได้ครับบ้านฟ้าปั่นได้แน่นอน ลงไปข้างล่างระวังหน่อยน้องไม่เป็นไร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 ล้มข้างล่างไปเลยถ้าจะล้มล้มข้างล่างไปเลยถ้าไม่ล้มมีไม้โอเคเข้าไม้ทันนะโอ้ไม่ทันไหวเหี้ยมันอ่าจุ่มได้เครื่องหนึ่งเครื่องหนึ่งวันเสมอเี่ยร์เสร็จป่าวะเเสร็จไหม ไม่เป็นไรอีกเครื่องอีกเครื่องหนึ่งเยอะอีกเครื่องหนึ่งเยอะจุ่มเลยแม่งเลยจุ่มแม่งไปเลยแค่นั้นแหละได้ดีจุ่มแม่งไปเลยไม่ต้องรุกเครื่องนี้เยอะไม่เป็นไรเครื่องนู้นเสร็จโอเคครับโอเคชิว ที่นิวยอกเขาโดดเลยน้องยังไงน้องยังไงน้องยังไงน้องเอาดิเขาจะเข้าเครื่องอะดิน้องเขาจะเข้าเครื่องอะดิน้องเอาไงน้องคนไปช่วย อดัมอดัมีไม้น้องอะไรน้องอะไรน้องอะไรน้องโอ้สีเสาวมีไม้อีกคนนึงตั้งเครื่องอยู่ I believe it was South Korea, were quite locked in on the game. Actually, I think it was Thailand that locked in on the those resets out in the, in the Blight, so... Which is a key component of... It's uh, <laughs> okay, <laughs> <laughs> yeah, You know, like, might be able to carry over that to the, the Spirit off this one. so... <laughs> Still... <laughs> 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 เขาเอาออกไวกับเดินไวปะแล้วตีไม่โดนไงแค่นั้นยื้อเลยครับยื้อเลยยื้อเลยแล้วเขาไม่หลงไงเอาแล้วไงโจทย์มันยากมากอ่ะกวัตู้กว่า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 ตู้ Uh, coming through sloppy applied you are know, probably just leave straight up go back to the gen and this uh this hit and run style on this big map is very very uh very obviously uh clinical to play in this <laughs> game, <but it's laughs> <a pretty laughs> <it's>, you know, <laughs> เขายื้อเลยครับเขายื้อเลยแ้วเขาไม่โดดไงไม่เป็นไรยื้อหน่อยยื้อหน่อยสีสาวมีไมมสีเสาวมีไมมโอเคคุณนต้องุกครับเอาน อีกเครื่องหนึ่งก็ปั่นใสๆครับอีกเครื่องนึงก็ปั่นใสๆเครื่องบนนี่ก็จะเสร็จถือเครื่องไหมจ๊ะไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรได้ปั่นได้ปั่นครับได้ปั่นอาฮาวินจ้าจีจีเราหนำหนึ่งศูนย์นะเราหนำหนึ่งศูนย์

ไอ้ดบอกพี่กูโดนแทนมึงแล้วผามาหายเนวะบล็อกยับบล็อกยับเล้วสองครึ่งบล็อกยับไอ้เคียบบอกพี่มาเอากูอีกแล้วโหเรียบร้อยชนะแล้วนัวเลยนัวเลยชนะเกมแรกครับวินหนึ่งวินห เนี่ยตอนผมซ้อมไก่เบสอะจะเหลือแบบนี้ตลอดครับหนึ่ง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 เครื่องตายสี่ทุกครั้งเลยตอนซ้อมอะทุกคนฝากกดไลค์ให้หน่อยนะครับน้องๆเชียร์ทีมไทยแล้วกดไลค์ให้พี่เอกด้วยนะช่วยพี่เอกด้วยขอลองช่วยพี่เอกกดไลค์หน่อยครับ เลี้ยงน้ำเอาไว้ให้เกมเลี้ยงน้ำครับเอาไว้ให้เกมสามขอบคุณเขาขอบคุณทั้งติปโดนิคเขาขอบคุณเขาขอบคุณนะครับบอลโดนิครับ Probably the flame. play more see back. if look look it. look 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 more I right. uh, think <laughs> the is waiting for bloke to find a, to find a geese. I do see Claude as well, just uh, just keeping it here and... ช่วยทันครับช่วยทันครับน้องช่วยทันครับแต่ไม้ไม่มีแล้วดิเกมแรกวินแล้วครับเกมแรกวินเกมเดอะไบท์เสมอเกมบินบล็อกเรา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 ชนะแล้วหนึ่งศูนย์แล้วเชียวบอกเอากูลงมาคุจะแก่อาดามบอกมาดิ เจอปันฟ้านะแล้ดำกูเอาจัดยืนยักหน้าด้วยาอดำกูยืนยักหน้าแค่นั้นโบสามครับโบสาม ยักหน้าหรอดามยักหน้าหรอเขาบอกยักหน้าหรอมึงมาดิมึงมาดิมึงมาดิมึงยักหน้าหรอมึงมาดิเหนียาวเนาะเหตุหลอกไฟเหุ้เห็ดหลอกไฟเฮ็ดหลอกเอ้ยหลอกยับเลยหลอกยับเลย He's showing his hardest catch this. me to away maneuver and Uh... โดนบล็อกแล้วแล้วเข้ามาได้ไปหนึ่งพันขอบคุณนะที่โดเนเลยใครจุ๊บพันวินบล็อกเนี่ยขอบคุณน่าจะไม่ไปไหนครับน่าจะวนหน้าต่างบ้านฟ้าอ่ะไม่ว่ะไม่ว่ะเ <laughs> จ้าเกี่ยวตายแล้วเครื่องจอุดท้ายจะเสร็จว่ะทิ้งว่ะ <laughs> แข็งปะ <laughs> น่าจะแข็งปะถ้าแข็งไม่มีโอกาสได้ปั่นแล้วนะ น่าจะต้องแข็งว่วเมื่อกี้ต้องแข็งแล้วถ้าไม่แข่งไม่มีโอกาสได้ปั่นแล้วแล้วเอาเสร็จแค่นั้นแหละปังกูซ้อมไก่เบดไม่เคยรอดเฮียพวกมึงเล่นกันรอดจนได้เก่งมากน้องชายจริงนะถ้าใครดูตอนซ้อมอ่ะจะรู้เลยครับว่าผมซ้อมมินบ็อกแล้วกันโคตรจะงอมอ่ะงอม ตายทุกเกมครับจะเหลือเครื่องหนึ่งตายสี่เหลือเครื่องหนึ่งตายสี่ทุกครั้งจะมีเกมเดียวที่รอดครับนอกนั้นตายสี่บทฟอสมันไม่รู้กี่สิบเกมตายตายสี่ทุกเกมครับรอดเกมเดียวฟอมด้วยความที่มันงงแต่จะเปิดแม่งเลยง่ายดีอ้าเปิด กระเป๋าทำอะไรวะน้ากระเป๋ากูเอาฮาแล้วเกาให้มาเอาจริงกระเป๋ากูเอาฮาเคยรรอบสามวะเอาเรื่องจัด Uh, 3 for F6 the Wraith Or I believe, <laughs> I don't know what they're used I don't know oh, what's going on here and they've been cut We've had on the Wraith for the whole <laughs> yeah. Just having a bit of fun now, I think But uh we are going to trade Let's And help each other break it Can't have a pointless trade I'm not really sure what this was for, but Oh, yeah Having a bit of fun, getting the, the power out yeah, it's a bit of fun, I guess. Yeah, but we do see at least one getting out, and we will see two getting out now. A few people leaving, but yeah, overall we'll just have these last couple of chases, and then there uh, we'll we go. <laughs> <Everything> <laughs> the same <laughs> oh yeah, still still getting that dog one tin tin at them, ah. มันชนะแล้วครับมันชนะแล้วมันชนะแล้ว,ม,นนลวมันก็เลยติดเล่นรอดอ่ะรอด3แน่นอนครับถ้าลอดคือรอด3แน่นอนครับยังไงก็ลอดนะครับชนะตั้งแต่ปั่นครบของเครื่องแล้วมันติดเล่นกันแล้ว <laughs> ติดเล่นแล้วมันติดเล่นแล้ว คือมันไม่ได้มีผลอะไรต่อการแข่งนะครับ GG รับ yeah, GG แต่เราไปรอลุน้นเกมสามเกมหน้าลินถ้าเราชนะจบสองศูนย์ถ้าเราแพ้เสมอหนึ่งหนึ่งกลับไปไบ์ใหม่โอเคลุกคนน่าจะเข้าใจกดอยู่โอเคนะเดีย๋ยวเราไปลุ้นลินเกมหน้าสำหรับน้องๆกันมีโอกาสอยู่ครับลินเพราะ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 ตอนเราเจอฮ่องกงอ่ะเราก็ชนะลินของมาเหมือนกันอะไรปะตอนเราเจอฮ่องกงเราก็ชนะเขามาเหมือนกันลิน เดี๋ยวเราดูว่าเราจะจะเก็บวินได้ไหมเดี๋ยวเราไปลุ้นต่อในเกมลินถ้าลินเราชนะจบเลยครับสองศูนย์ถ้าลินเราแพ้กลับไปต่อไบต์จะเหมือนหนึ่งหนึ่งโอเคแป้กําลังใจน้องต่อสวัสดีครับน้องๆตอนนี้นะครับผมได้ทําการทําลิงก์นะครับสั่งพิออรเดอร์เสื้อทีมชาติเดบาบนะเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์น,นี้ไว้ใต้คลิปนะครับกรอกรายละเอียดที่เรียบร้อยนะครับเสื้อตัวละ499บาทนะครับ 2XL ขึ้นไปก็จะเพิ่มเงินตามราคาเลยนะครับมี2สีขาวกับดํากรอกรายละเอียดให้เรียบร้อยนะครับพร้อมกับกดส่งนะครับคุณจะได้ทําการสั่งเสื้อเป็นที่เรียบร้อยนะครับจะเปิดพิออเดอร์ถึงวันที่20เดือน12นี้เท่านั้นนะหลังจากนี้จะไม่มีแล้วนะครับโอเคใครชอบใครอยากสนับสนุนไปกดสั่งได้เลยนะครับเอาไวเ้เจอกันนะครับ